โอ้ย บางซีนนี่ไม่ไหวจริงๆสวยมาก มันโดนตกอ่ะ สวัสดีครับผมอยู่ผม Dream ดึ๋ย นะครับผมครับ กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมากันอีกแล้วผมกับการ reaction นะผมโอ้โหช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะผมคือแต่ละวงเนี่ยเดบิวต์ให้เดบิวต์ดิ <laughs> แล้วช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะผมคือแต่ละวงเนี่ย comeback กันบ่อยมากนะผมเมื่อวานนะผมเพิ่งจบกับ GOT7 ไปนะผมวันนี้นะผมกับอีกวงหนึ่งนะผมกับเขาเรียกว่าน้องเล็กสุดของค่าย Cube Entertainment นะผมกับ LIGHTSUM นะผมตบมือ ก็วันนี้นะผมวันที่ 24 เดือน 5 นะครับผม 2565 นะผม LIGHTSUM นะผม comeback วันนี้นะผมกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า ALIVE นะครับผมผู้ผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็ 4 โมงนะครับผม MV จะปล่อยตอนนี้ 4 โมงแล้วผมนั่ง re feed อยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มานะผมก็รอกันอยู่อ่ะไหนๆก็ยังไม่มาเล่ากันอีกสักนิดนึงแล้วกันก็ LIGHTSUM เนาะก็เพลงที่แล้วกับวิวาเซ่เนอะก็เพลงอ่ะชอบมากๆแต่ว่าติดอยู่ตรงเดียวเลยก็คือในด้านของ MV วิวาเช่เนี่ยผมคิดว่าแบบ MV มันได้มากกว่านี้ผมว่ามันควรแบบใส่อะไรได้มากกว่านี้พวกฉากพวกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบใน MV วิวาเซ่อะมันดูเหมือนแบบไม่ค่อยมี location เยอะเลยไม่ค่อยแบบมีฉากเยอะเลยก็แบบส่วนมากก็อยู่ในห้องโถงใหญ่ๆห้องหนึ่งถูกปะแล้วก็แบบแต่ละคนก็ไปยืนแต่ละที่ละที่อ่ะมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรอ่ะในด้าน MV เนาะความคิดผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมแต่เพลงอะชอบมากๆเลยถ้าทุกคนไม่เห็นภาพก็อยากให้ทุกคนไปดู MV ตัวแรกอย่างวานิลานะผมวานิลามาครับผมจัดกันเต็มมากเลยทั้ง prop เอยสถานที่เอยมี story มีเนื้อเรื่องนะผมมีแบบ CG ความรู้สึกผมนะพอมาเป็นวิวาเซ่อะมันดู drop ลงไปค่อนข้างมากเลยนะในส่วนของงาน MV เนาะก็ประมาณนี้นะผม comeback ล่าสุดเนี่ย ALIVE เนี่ย ผมคาดหวังมากๆเพราะว่าดูจาก teaser แล้วนะผมบอกเลยว่าทั้งฉากเอยทั้ง prop เอยทั้งธีมเอยดูจาก teaser แล้วจัดเต็มจริงๆเรามารอดู MV ตัวจริงๆนะผมว่าจะเป็นอย่างไรนะผมเอ้ยมาแล้วนี่ทุกคนเฮ้ยไอเราก็รีไปเถอะปะโทโอ้โหปกแค่ปกก็กินขาดแล้ว <laughs> เห็นจากปกนี้คือน้องยูจองนะผม my main ผมเองครับผมโอเคเราพูดกันมามากแล้วนะผมวันนี้นะผมเรามา reaction กับ LIGHTSUM กับเพลง comeback ล่าสุดนะผมที่มีชื่อว่า ALIVE กันเลยดีกว่าครับผมไปลุยกันเลย let's go โอเคนะเพลงนะผม3นาที39นะผมก็ถือว่าได้อยู่นะผม3นาทีครึ่งนิดๆ3 2 1ลุยเลยครับผมกับเพลงใหม่ล่าสุดของ LIGHTSUM ALIVE นะครับผมลุยเลย โอเคมา ว้าว เราต้องไม่ลืมชื่อนะเราไม่ลืมชื่อนะไม่ น้องฮียอน จูฮยอง ใส่แผ่นซีดีไปแล้วครับ LIGHTSUM ALIVE โอ้โห ยูจอง อุ้ย ไหนไหนเป็นยังไงครับ โอ้ยูจองไม่ใช่ไม่ใช่นายอง โอเค นายองโอ้สีชมพูน่ารักสวยมาก น้องยูจอง ตายแล้ว โชวอนโอเค ว้าวโอ้สวยมาก GR พี่นาโอ้พี่นา จูยอง โอ้ยดีดี โอ้ ทีมโรงเรียนนะฮะ โอ้น้องฮียอน โอ้ น้อง ว้าว ว้าว โอ้ ไอ้แรปไลน์น้อง GR เอ้ย ซันอาใช่ใช่ใช่ ผู้ผิดขออภัยนะครับใช่ใช่ซันอา โอเค on air โอ้โหจูยองลูกนี้สวยมากโอ้ลูกนี้สวยมาก โอ้โหจูยองคำนี้แบบสวยมาก โอ้ โอ้สวยสวยสวยเฮ้ยชอบกิมมิคพี่ โอ้โหโชวอน ดีนะดีดี ดูจอ เฮ้ย ไอ้ยามีเบรกแดนไอ้ยามีเป็นบี เฮ้ย เอ้ยทำเป็นเล่นนะโอ้ สุดอยู่ครับสุดอยู่ เออ อืม ไปแล้วนายองบินไปแล้วลอยไปแล้ว ลานา ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา เอาเดี๋ยว เมื่อกี้คือหลับหรอแล้วแบบเหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบจากฝันหรอ ALIVE นะผม LIGHTSUM โอ้ดี เฮ้ยโอเคโอเค ดีทุกคนดีเพลงดีนะผมแล้วในส่วนของ MV ผมบอกเลยว่าดีนะผมยูจอแล้วก็จูยองแล้วผมแล้วก็ทุกคนเลยนะผมโอ้ comeback นี้คือแบบสวยมากโอ้ตกใจอะตกใจจริงๆคือแบบ สุดจริงทุกคนโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะผมกับ comeback ล่าสุดของ LIGHTSUM นะผมกับ ALIVE นะครับตบมือ You make me feel alive ดีนะครับผมโอเคถือว่าไม่ผิดหวังโอเคเพลงนะผมในส่วนของด้านเพลงดีนะผมชอบเพลงนะผมแล้วก็ในส่วนของด้าน MV นะครับผมมีเปลี่ยนฉากหลายฉากมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ ในช่วงก่อนจะเบรกแดนนะผมมีแบบลูกเล่นอะไรอย่างนี้ดูแบบดูใส่อะไรมามากขึ้นนะผม เขาเรียกว่าเอาง่ายๆดูดีกว่าวิวาเซ่ละกันในมุมมองผมนะผมชอบกว่าวิวาเซ่นะครับผมในด้านของ MV เนาะดีน้องๆนะผม comeback นี้มาใน look แบบนักเรียนนะผมธีมสดใสสดใสหน่อยนะผมกับทีมที่เป็นแบบโรงเรียนรูปแบบ high school เนอะดีมากๆเลยน้องๆสดใสแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมโอ้ย บางซีนนี่ไม่ไหวจริงๆมันโดนตกอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากกว่านี้นะครับผมโอเคฝากน้องๆ LIGHTSUM ไว้ด้วยนะผมเป็นน้องใหม่นะผมจากค่าย Cube Entertainment นะผมโอเคฝากน้องๆด้วยนะผมก็น้องๆก็เพิ่งเดบิวต์มาใหม่เนาะก็ฝากกันด้วยนะผมกับ comeback รอบล่าสุดนะผม ALIVE นะผมไปฟังกันเยอะนะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาดูกันนะจ๊ะโอเคงั้นไว้เจอกันใน reaction หน้านะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมตอนนี้ครับบ๊ายบายดีมดึ๋ย